วันนี้นะครับพี่มีกิจกรรมสนุกๆจะมาแจ้งให้น้องๆทราบแต่ก่อนหน้านั้นหิวว่าขอกินก่อนอืม วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆที่แฟชั่นไอแลนด์มีกิจกรรมเปิดตัว Poopsie Slime ซึ่งน้องๆที่มานะครับสามารถลุ้นทำสไลม์ไปพร้อมๆกันกับพี่ไบค์ได้เลยโอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลยครับน้องๆว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะแกะกล้วยออกมาเป็นอะไรอะกล้วยเหรออุ้ยกล้วยสีม่วงกล้วยกล้วยอาบยาพิษหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยน้องๆรู้หรือเปล่าว่านี่คืออะไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้านล่างกดไลค์ แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรอะ
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน channel PonyTHShop channel จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมแต่ว่าวันนี้เราจะพามารู้จักกับของเล่นหรือเปล่าเนี่ยพี่โก
มันคือกล้วย
กล้วยเฮ้ยกล้วยอาบยาพิษ
กล้วยแบบยาพิษ
เฮ้ย พี่โก
ครับ
ของเล่นหรือเปล่าอ่ะ น่าน่าจะของเล่นนะ น่าจะของเล่นนี่ไง บานาน่านี่ไงเป็นของเล่นแน่ๆเลยอะแกะเลยได้ไหม
แล้วทำไมแกะกล้วยถึงได้ของเล่นล่ะ
นั่นน่ะสิงงมากเลยอะน้องๆรู้หรือเปล่า อ๋อนี่แกะซองมา โอ้ พี่โก
ครับ
เป็นของเล่นจริงๆด้วยอะ
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นกล้วยนะ
หรือเป็นของเล่นหรือเป็นกล้วยหรือเป็นกล้วย
เพราะตอนนี้กลิ่นกล้วยระเบิดมากเลยอ่ะ
จริง อุ้ยกลิ่นกล้วยระเบิดจริงๆอะ อืม
มาแกะดูข้างในเหอะ
หรือลองกินดูอีกที
ไม่ต้องกินแล้วกินไม่ได้
อ้าวเรากินไม่ได้เหรอ อ่ะ
มันหอมจนน่ากินใช่ไหม่
ใช อ่ะลองดูนะพี่ไบให้กลิ่นอย่างนี้ออกมาเหรอ
แกะยังไงอ่ะ
เฮ้ย แบบฉีกกล้วยออกมาได้ได้จริงๆหรือว่าจะเป็นของกินอะ
ลองดู
เฮ้ย มีซองอยู่ด้านในอะซองอะไรอะ เฮ้ยดัก
คืออะไรอ่ะมีกี่ซองอ่ะมีหลายซองมากเลยอ่ะ
อะไรอะหนึ่งซอง สองซองแล้วก็มีสามซองแล้วก็มีกระดาษ เฮ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว มาดูกันมีสามซองเฮ้ยแสดงว่านางต้องเป็นอะไรสักอย่างพี่โก
เป็น banana surprise
เป็น banana surprise มีแบบสามออกมาออกมาสามซองเนาะ
สามซองแต่เซอร์ไพรส์หลายชั้นมากเลยนะ
ใช่
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เปลือกกล้วยจริง
ใช่แต่เบิกกล้วยจริงอ่ะซองแรกอุ้ย ฉีกเลยอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
มีอยู่สองอย่างสองชิ้นในนี้ เป็นใบไม้กับรากไม้พี่โกหรือว่ามันจะเป็นสมุนไพร
มันคือชวกมันคือชวกชวกเชือกกล้วย
สมุนไพรเชือกกล้วยเหรอ
เชือกกล้วย
เชือกกล้วยนะฮะเชือกกล้วยอันที่สองซองเล็กแล้วกันนะฉีกซองเล็กก่อน แชร์เป็นเฮ้ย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  อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีคริสตัลแล้วก็มีผลไม้ ผลไม้ที่ไม่ใช่กล้วยเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่มีคริสตัลมาให้ด้วย
คริสตัลทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ งั้นซองสุดท้ายที่เราจะเปิดคือซองนี้พร้อมไหมพี่โก
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามเฮ้ยย่า ว้าว เป็นอะไรอ่ะเสือ
เสือ
อุ๊ยนิ่มด้วยอ่ะเหมือนเป็นสกุชชี่เล็กๆนี่แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วย มีกลิ่นกล้วยด้วย
ขอดมบ้าง
เอาเลย นี่น้องๆ เขามีใบ checklist มาด้วยคือเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือสรุปแล้วนะ
ว่า
ของเล่น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้สรุปเดี๋ยวน้องๆจะตกใจนี่เป็นใบ checklist มีให้สะสมกว่ากี่อันพี่โกโอ้เยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า นับผิดหรือเปล่า
เมื่อกี้นับได้นับได้ยี่สิบสี่ สี่สี่สิบหกสิบเก้า
สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ทั้งหมดยี่สิบสี่
ก็เมื่อกี้นับเองยี่สิบสี่แล้วมาบอกยี่สิบห้าได้ยังไง
พี่ใบพี่ใบหมื่นเอง
อะไรอีก
เฮ้ย นี่คือเขาจะมีบอก common จะเป็นสี่เหลี่ยม rare จะเป็นหัวใจแล้วก็ ultra rare จะเป็นดาวซึ่งพี่ไบร์ทได้ตัวนี้เป็นรูปหัวใจ แสดงว่า rare อ้าวใช่หรือเปล่าอ่ะ
มันมีอีกฝั่งหนึ่งนะที่เป็นเสือ
โอเคดีใจดีใจดีแล้วถูกต้องได้ตัว rare พี่โกน้องชื่อว่าลูซี่รีโอพาร์ด
พี่ไบร์ท
ฮะ เฮ้ย ว้ายจริงด้วย จะมีอีกไหมอ่ะ
จะมีอีกไหม
จะมีอีกไหมอ่ะ งั้นลองลองแกะเลยนะ
ได้ครับ
ลองแกะเลยนะพี่โก เฮ้ย เฮ้ย เจออีกแล้ว งั้นลองแกะอีกอันได้ไหมอีกลูกนึงนะพี่โก
ครับ
พร้อมนะ
พร้อม
เฮ้ยอ้าว เฮ้ย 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 ได้อีกแล้วแกะอีกดีไหม
พอแล้วแหละ
เอาเหรอน่าจะมีแค่สามลูกใช่ไหม
พอแล้ว พอแล้วแหละ
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วที่เหลือเอาเก็บไว้เล่นเองคนเดียวดีกว่า <laughs> โอ้โหเซอร์ไพรส์มากพี่โกแกะกล้วยแล้วก็ได้ของเล่นกล้วยได้กล้วยเซอร์ไพรส์อะเอาสีไหนก่อนดีสีนี้นะ
ได้ครับ
เพราะว่าสีชมพูเป็นสีที่พี่ชอบใช่ไหมพี่ก็จะเก็บไว้แกะเป็นอันสุดท้ายจืด จืดว้าวหนึ่งสองสามอ่ะมา สองแรกกันเลยนะฮะน้องๆนี่อุ้ยคราวนี้ได้ สีเขียวพี่โก
แล้วครั้งที่แล้วเสียอะไรเอ่ย
สีเหลืองใครละสีเหลือง
แต่พี่โกดูเป็นสีเดียวกันเลยอะ
จริงปะเนี่ยนี่ไงคนละสีเป็น
<laughs>
ผลไม้ปีศาจไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นแอปเปิลพี่โก
ครับ
อุ้ยตัวคริสตัลเนี่ยน่าจะเอาไว้ติดตัวได้อะแต่เดี๋ยวเราค่อยติดเนาะ
ครับ
มันหลุดออกมาแล้วไม่เป็นไรช่างมันหนึ่งสองสามมาทายกันว่าสีอะไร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 ว้าวสีฟ้า
ได้อะไรอ่ะ
ตัวนี้น่ารักมากเลยพี่โก
หมีแพนด้าเหรอ
ใช่เป็นหมีแพนด้านางเป็นตัวแรอีกแล้วนี่ตัวนี้ ใช่ไหมพี่โก
ใช
นางชื่อว่าปีโป้แพนด้า
่ ใช่เหรอ
ใช่นี่ไง
ไม่ใช่
ปีโป้แพนด้าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เขาดูเขาลืมตาสองตาของแล้วขยิบตาข้างหนึ่งจริงเหรอ
เนี่ย ข้างหลังมันไม่ข้างหลังมันไม่มีแพนด้าแล้วใช่อุ้ยได้ตัว rare อีกแล้วครับน้องๆอ่ามาวางไว้ก่อน
สีเหมือนอะไรเลยรู้ไหม
เหมือนอะไรเอ่ย
เหมือนสลี่เลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะอ๋อใช่เหมือนเซลลี่ใน Monster Inc อุ้ยผิด โป๊ะจังเลยอ่ะหน้าแตกอ่ะต่อไปเป็นอันสุดท้ายนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนพี่โก
เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะฮะสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอันละแค่ร้อยเก้าสิบเก้าเอง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืมน่ารักมากเลยอ่ะฉีกเลยฟลุปฟลุป ถ้าอันนี้มันมีสองซองทำไงอ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าตัวเถาวัลย์จะได้เป็นสีอะไร สีใหม่ พี่โกเป็นสีส้มพี่โกบอกว่าแทบจะแยกไม่ออกเลย
อันนี้แยกออก
หรอ
อันนี้แยกออกว่าคนละสีกับสองอันเมื่อกี้แต่สองอันเมื่อกี้อะมองไม่ออก
อ่า นี่ไงเห็นไหม อ่ะมาลุ้นผลไม้กันว่าผลไม้จะได้เป็นอะไร อันแรกเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่อันที่สองเป็นแอปเปิลอ๋ออันที่สามเป็นสับปะรด
สับปะรด
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คืออะไรอ่ะเป็น
องุ่นเหรอ
ผักเป็นบรอกโคลี่อ่ะเหมือนบรอกโคลี่เลยแล้วก็มีคริสตัล
อ่าฮะ
อ่านี่เป็นซองสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะลุ้นกันในวันนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่จะได้ตัวสีชมพูหรือเปล่าเพราะพี่อยากได้สีชมพูมากๆเลยหนึ่ง
มีด้วยเหรอตัวสีชมพูอ่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นสีชมพูอ่ะไม่ได้เลยสักตัวพร้อมนะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามจอดอ อุ้ยมีความแดงๆ สีชมพูไหม
ไม่ชมพูนะ
มาหาไหมเจ้ากลัว อะไรเนี่ย
เป็นเสืออีกหรือเปล่า
อุ้ยแต่น่ารักมาก
เป็นเสือโคร่ง
ใช่หรอ ตัวนี้เป็น
เห็นลายด้านหลังไง
common พี่โก ชื่อว่าเทเรซาไทเกอร์เป็นเสือ
ใช่ไปดูข้างหลังสิเขาเป็นลายเสือโคร่ง
ไหนอ๋อจริงด้วยเป็น tiger ใช่
เป็นแบบทิกเกอร์ ทิกเกอร์ในหมีพูห์อ่ะ
น่ารักเนาะ
ใช่ครับ
นี่เท่ากับว่าได้ทั้งหมดสามแบบนะครับได้เทเรซาได้ปีโป้นะครับแล้วก็ได้อะไรนะตัวนี้ชื่อว่าลูซี่
มีเสือดาวเสือโคร่งวันนี้แล้วก็หมีแพนด้า
น่ารักมากเลยอ่ะอ่ะน้องๆส่วนตัวเถาวัลย์ที่เขาให้มานะครับเอามาทำอะไรเอ่ย ดูจะมีตรงนี้ดูจะมีตรงนี้อ่ะว่าแล้วนี่ข้างล่างของตัวตุ๊กตาที่เราลุ้นได้นะครับเราสามารถนำมาวางไว้บนนี้แล้วก็นำไปห้อยที่ต่างๆได้เลยอันนี้เพชรจะห้อยไว้กับกล้วยนี่น่ารักเนอะ เหมือนแบบว่าเป็นตัวสัตว์เลี้ยงห้อยๆอะไรแบบเนี้ยน่ารักเนาะ
ครับผม
แล้วก็ อันนี้จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถเก็บนะ พวกตัวสัตว์ของเราเนี่ยเข้าไปได้นะครับแล้วก็ล็อกมันล็อกได้ด้วยนะ
ครับ
นี่ไงอ่าล็อกเสร็จปุ๊บ เราเอาไปแขวนกระเป๋าได้ด้วย
ทำเป็นพวงกุญแจ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่ามีหลายๆอันเนี่ยสามารถทำมาเป็นหวีได้เลยพี่โก
คือ
เป็นหวีกล้วย <laughs> เนี่ยเขาจะมีตัวเดือยตัวนี้ให้เราเนี่ยสามารถนำมาล็อกติดได้นะครับแบบนี้
อ๋อเรากำลังงงว่าหวีกล้วยหวีนี่คือไม่ใช่หวีผมใช่ไหม
ไม่ใช่หวีผมนี่ไง
คือกล้วยเป็นหวีเลย
ใช่นี่ไงเป็นกล้วยเป็นหวีเลยโอ้ยน่ารักนี่เวลาแบบว่าใครแบบว่าเอาไปห้อยกระเป๋านักเรียนอย่างเงี้ยก็คงจะตกใจแบบเพื่อนๆตกใจว่าเฮ้ยพกกล้วยมากินที่โรงเรียนด้วย
ต้องเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองด้วยนะ
ใช่จริงๆมันมีสีเหลืองด้วยนะแต่ว่าพี่ไบร์ทหาซื้อได้แค่สามสีนี้นะครับแต่ว่าก็น่ารักเหมือนกันเนาะเหมือนเป็นกล้วยพิเศษนะครับส่วนคริสตัลและสติกเกอร์นะฮะก็น้องๆสามารถนำไปติดอะไรก็ได้นะฮะติดที่กล้วยก็ได้ติดที่ตัวก็ได้หรือว่าจะติดในสมุดติดอะไรก็ได้นะครับและตัวนี้นะสามารถซื้อได้ที่
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาราคาแค่ลูกละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นพี่โก
ครับ
น่ารักมากเลยแล้วก็มีตัวให้ลุ้นกว่ายี่สิบสี่แบบด้วยใช่ไหม
แล้วตอนนี้คือวางขายแล้ว
วางขายแล้วนะสามารถไปซื้อได้เลยหรือว่าใครแกะก่อนพี่ไบร์ทแล้วมีใครแกะก่อนพี่ไบร์ทแล้วแน่ๆเลยอ่ะพี่โก
ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ต้องมีอยู่แน่ๆเลยงั้นใครได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ไบร์ทด้านล่างด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้นะวันที่สิบเจ็ดนะฮะมีงานที่แฟชั่นไอแลนด์เป็นงานเปิดตัวปุ๊บซีซ่า <laughs> ซึ่งพี่ไบร์ทนะครับกับพี่โฟมช่อง Good Day Kids นะฮะเราจะไปทำสลามกันที่แฟชั่นไอแลนด์นั่นแหละน้องๆและตอนนี้นะครับใน Channel PONYTHShop ของเรากำลังจะครบห้าแสน Subscribe <laughs> พี่โกสัญญาแล้วว่าจะมีของแจกใช่ไหม
ใช่ครับ
แจกกล้วย
เย
เย้
้ กว่าจะส่งไปรษณีย์ไปถึง
เน่า
ไม่ไม่ไม่เราก็ต้องเอาสีเขียวๆไง
อ๋อคือส่งไปปุ๊บเปิดมาเหลือง
สุกพอดี
บ่มกินได้พอดีเลยล้อเล่นไม่แจกกล้วยแจกของเล่นอยู่แล้วเพราะว่าช่องเราเป็นช่องรีวิวของเล่นถูกไหมพี่โก
ตอนครบหนึ่งแสนซับเนี่ยแจกของเล่นเป็นหมื่นนะแจกบลายด้วย
แจกเป็นหมื่นอ่ะ ใช่ ใช่อ่ะ ใครอยากจะได้บายไปชวนเพื่อนๆมากด subscribe เร็วเข้าพี่ไบอยากอยากเล่นบายอยากแบบว่าเป็นอะไรนะออกแบบบายแจกเฉพาะครบห้าแสน sub พี่โก
อ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นไปชวนเพื่อนๆนะครับมากดกันได้เลยส่วนใครชอบคลิปในวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าคลิปหน้าจะไม่แบบว่าหยิบอะไรมากินแล้วกลายเป็นของเล่นเอ้ยหรือกลายเป็นของเล่นก็ดีเหมือนกันใช่ไหมพี่โก
แล้วแต่เรื่องของพี่ไบค์
ใช่ ใช่ใช่โอเควันนี้พี่ไบค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายอุ๊ย ตอนนี้พี่มีเพจนะพี่โก
เพจอะไรเอ่ย
เพจ All About Toy พี่ไบค์รีวิวใน Facebook ใครอยากจะคุยกับพี่ไบค์สามารถเข้าไปคุยกันในนั้นได้เลย ไปแล้วครับ